ไทโส้สวัสดีครับ ครับผมดี รอครับรอคุณแม่คุณใดสวัสดีทุกท่านทีครับ FC สวัสดีครับผม เราจะมาต่ออยู่ต่อนะ ไวเมทครับไวเมทไวเมทที่ชามัน ถามว่าแข็งแรงไหมไม่ต้องพูดถึงนะครับ FC
ทำอะไรนะออกกำลังกายเหรอขับรถเหรอ
แข็งแรงมากครับผม
เต้นนะเต้นโชว์สาวนะ
นี่เราเตรียมความพร้อมไปเทพื้นนะครับผมเทพื้นวันพรุ่งนี้นะครับผม
เอานาฬิกาเหมือนกันเลยเหรอ เอ๊ะ
นาฬิกาคู่ก็มา
เหรอ
ว่า
โอเค
มันจ้องมันมองดีเนาะ
ไปนะไปนะ
เสื้อสีเดิมอีกด้วย
ถูกใจใหญ่เลย
นาฬิกาเหมือนกันเลย
ไอ้ โอ้
ใจตรงกันจริง
เต้นท่าขับรถนะเมื่อกี้นี่
เดินมาเดินมาสังเกตการณ์
เดินเดินมาดูเนาะ
ดูใครไอ้เหรอ
เออ
โอ้
ชอบ
เอาอะไร เอาปลื้มเนาะไม่ได้
เป้า
ลุงเขา
ท่าอะไร
ความเล็กๆ
สนใจวัยรุ่น
สนใจ
ใช่
เหนียว
อะไรนะ
เหนียว เดี๋ยวเสริมเหล็กนี่เสริมเหล็กนะ
เปลี่ยนเสื้อสีชมพูมา
FC ถามว่าแข็งแรงไหม
สงสัยไม่มี
ไม่ต้องห่วงนะครับผม รับรองว่าเป๊ก
นึกว่าจะมายืน
แข็งเป๊กนะครับผม
นาฬิกา
FC ถามมาเยอะมันจะแข็งแรงเหรอ
นานนี้ได้นะตั้งแต่มันเปิดแล้ว เรายืนดูตั้งแต่เรายืนข้างหน้านี่นะ
แข็งแรงแน่นอนนะครับผม
ตรงนี้ละ
ก้มๆเงยๆนานก็ปวดหลัง
ให้หวยเหรอ
ไม่ตรงนะ
รับรอง
ว่าแก
แข็งทั้งปีทั้งชาติ
เป็นชาติเลยแหละ ไม่ค่อยอ่อนมันจะแก่เนาะ ผ่ายากหน่อย ผ่ายากก็ ต้มน้ำผ่าแล้วกันเลย
นั่นเรามีของอยู่นะพี่บ่าวน่ะ
นะ
นั่นน่ะ
นะ
นั่นน่ะคอยอุตส่าห์เอามาให้น่ะนะ
แล้ว เอา
มันต้องใช้
นี่ รอให้มันถึง เป็น10-20 ปีก็ทุบมาก็เหมือนเดิมผมเห็น เขาทำไงฝายไง พอมันพังออกมาใช่ไหม10 กว่าปีแล้วเคี้ยวเหมือนเดิม เอ้าแปลกมากเลย ก็ไม่แปลกที่เขาเอาทำมาแทน
FC ถามมาเยอะมันจะแข็งแรงเหรอ
โครงสร้างบ้านได้
ทำไมไม่เอาเหล็ก
อยากรู้ว่าพัดลมมันมาเปิด
เปิดพี่บ่าว
ลืมยก ลืมยกมา ดีอยู่วันนี้มันไม่ร้อนเท่าไหร่
มันไม่ร้อนเลยเหรอวันนี้
อืม ลมเย็นดี
เตรียมชุดใส่หาเห็ดแล้ว
เดี๋ยวพาไปไม่เห็น
ได้เกือบครึ่งแล้วครับพี่เกือบครึ่งทางแล้ว
ถูกเลยนะเธอตอนเย็นเนี่ย
ร่วมไม้ร่วมมือสิ คนละมือคนละไม้ เจนางบอกว่ามีกลุ่มคนแล้ว
สวัสดีนะพี่เราก็มาลุยกันต่อนะท่านผู้ชม หลังจากเมื่อกี้ผมมัดได้
นู่นทางโน้นฝนตกแล้ว
2-3 แถวนะ เราออกดีไหมพัดลมตัวนี้นะ
ดี
เรามันเกะกะการทำงานมากเลย
ปอนบ้านตูไปทันใหญ่บ่ลำไย
เดี๋ยวผมจะ เอาพัดลมออกไหมพี่ เนื่องด้วยทำงานไม่สะดวกเนาะ เราเอาพัดลมออกแล้วก็ปลั๊กไฟออกไหมพี่
พันเล็กหรือว่าพันอะไร
โอ้
ไม่มีเนื้ออยู่นะเนาะ
ก็เดี๋ยว ต่อมาด้านนี้นะครับทุกท่าน
โอ้พัดลมตัวนี้แปลกเนาะที่หิ้วมันอยู่ข้างล่างเนาะ
ใช่
หายนะ
ล่าสุดไม่รอช้าครับทุกท่านเราก็ทำการ
ประกอบไม่แกม
สุดแปลก
เอาไวเมดเนาะที่ทำด้วยไม้ไผ่นะมา ทำการสาน
ทอดประกอบให้เราใหม่อะ
นะครับ
สงสัย
สานและก็ถวยนะทุกท่านนะ
มันต้องอยู่ในรถ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ตรงนี้นี่
คำว่าหากเกิดขึ้นที่ใด
หัวใจไม่ได้สมเด็จเหล็ก โอ้ยาย ลงมา
เปลี่ยนเกิบมันเปิดวัดทั้งหมดเตอ
โอ้ เลิกอ่ะ
กี่ เล็กใต้วัดใต้เกิบนั่นนี่นะดอกไป
ครับ
กล่องเกิบหู
ครับผม
เยอะจบดอก
ครับผม
เราก็มาลุยงานนะพี่น้องต่อ เดี๋ยวผมจะตัดต่อใส่ฝั่งนี้โอ้ปลั๊กไฟนี่รู้สึกว่า
อุ้ย
เรียบร้อย
แก้วตีนกา
เดี๋ยวจะตัดต่อใส่ตรงนี้นะ
พอแล้ว เดี๋ยวอีกว่า
มาตัดตรงใส่ตรงนี้
เดี๋ยวผมค่อยหยุดก่อนนะ
ทำแล้ว
หน้ามืดแล้วก้มเงยก้มเงย
เพราะว่ามันดูยุ่งๆไปนะ
นั่นยังไม่จัดเลย
เหรอ
พอไม่ไปวะพอแล้ว
นู่นเป็น
เอาอีกตัว เดี๋ยวก็
ตัดใส่ตรงนี้ก่อนนะ
วันนั้นที่หวาน
ลุยงานต่อนะได้พา ลูกครอบพาไม่ไปอีกนะครับสิ ให้ใส่ให้มันเต็มวันนี้แล้วก็ได้
เดี๋ยวอีก
เดินทาง
ตรงนี้เสร็จ
บ้านเรา
สวยงามสวยงาม
ไอ้บอกว่ากลับบ้าน
โอเค เดี๋ยวผมก็จะมัดต่อนะ FC เมื่อกี้ก็ กัปตันแล้วก็โปกไลท์เป็นคนมัด เดี๋ยวก็จะสลับสับเปลี่ยนกันเนาะ
ใช่
แบ่งกันมัดนะ FC งานของเราวันนี้ตีแบบทำไวเมดให้มันเสร็จเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปมัดซ่อมตรงนี้นะท่านผู้ชม
กินไหมมาเลยก่อน
ไม่รู้ว่าลวดเราจะพอไม่พอก็วิ่งไปซื้อเนาะ
เออ
ใกล้ๆนี่
ใช่ ไม่พอแล้วเสือ
ฮะ
ไม่พอ
ไม่พอบอก
อืม
นี่ FC ก็เป็นการทำไวเมดที่
กินไหม
ใช้งบประหยัดนะฮะท่านผู้ชม
เนี่ยเอง
แต่แข็งแรงกว่า นะเผลอๆอาจจะกว่าเหล็กอีกเพราะมันเป็นสูตรโบราณ
เออ
อะไรก็ตามที่เป็นสูตรดั้งเดิมอ่ะมันจะดี
เดี๋ยววันนี้ก็ถามหาน้ำเต้าหู้อะ
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนรถยนต์อ่ะถ้าเป็นรถเก่าๆคนก็ทำหานะ
มาต้องยังบ่มาเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นรถ้
โอ ย
กระบะรุ่นเก่าอ่ะนะ
เออ
มันใช้ดีมันทนเนาะ
น้ำเต้าหู้มาหา
เออ
ว่าซื้อมามัน
ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆเซ็นเซอร์อะไรเยอะแยะยุ่ยเยะไปหมด
ระหว่างที่ไปทำตรงนู้นเดี๋ยวนั่งรอดีกว่า
โดยเฉพาะรถผม
โอ้
ล่าสุดฝนตกมาแอร์ไม่ทำงานเพราะมีเซ็นเซอร์ตัด
ก็จะพูดกันแบบ
เหมือนกับว่ามันเย็นอยู่แล้วนะ
อืม
กล้องอยู่ไหนตา
อยู่นู่น
นี่ใกล้ๆ
ตา
ก็
ตา
มัดไวเมดใน FC
ใช่ตรงนั้นแหละ2 นาที
สลับสับเปลี่ยนการทำงาน
ต้องย้ายไป
ทำไปเรื่อย
ทำงานด้วย ลงคลิปด้วยธรรมดา
ใช่
ๆลงคลิปไปด้วย
ครับผมเพราะว่าเราทำงาน
โอ้ได้เวลาพักเที่ยงแล้ว
อ๋อ
กินข้าวเหรอ
ได้
ฮะ หิวแล้วเหรอ
เพิ่งจะตื่นจะได้นอนอีกแล้ว จะค่ำแล้ว ยิ่งฝนตกยิ่งไว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
วันนี้อากาศดีเนาะ
ใช่
อากาศเย็นสบายเลย
อากาศน่านอน
เหมาะกับการนอนเวนมากเลย
เหมาะเออ ไม่เหมาะกับการทำงาน
อากาศร้อนๆอ่ะทำงานดี
ไม่พลาดเหรอ
อ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวนะผม
เขาจะ
โอเคครับ FC ครับก็
ใช้นี้พรุ่งนี้เราก็ไหว้ศาลหน้าบ้าน
พรุ่งนี้ได้เท สั่งซีแพ็คมาเทเลยครับพรุ่งนี้ แต่เช้านะครับผม
ช่วงเช้าเนาะ
พอเท สายมันจะไม่ทันนะมันค่ำไง
มันจะขัดยากเนาะ
เทต้องขัดรอขัดอีกนะใช่ไหม
อืม
ตามหลักการจริงมันต้องรอ6 ชั่วโมงนู่นที่จะขัดอะ แล้วก็ไม่ไหวค่ำก่อนใช่ไหม
อืม
ครับรอครับรอสวัสดีครับ